กาลิโคธาภัททิยสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน ก็สมัยนั้นแล ท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีพระนามว่า กาลิโคธา อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี ได้เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ภิกษุเป็นอันมากได้ฟังท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธา อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ครั้นแล้วภิกษุเหล่านั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธา ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ โดยไม่ต้องสงสัย เพราะท่านอยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี คงทวนระลึกถึงความสุขในราชสมบัติ เมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์ในกาลก่อน จึงได้เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ครั้งนั้นแล ภิกษุเป็นอันมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธา ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์โดยไม่ต้องสงสัย เพราะท่านอยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี คงหวนระลึกถึงความสุขในราชสมบัติ เมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์ในกาลก่อน จึงได้เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งภิกษุรูปหนึ่งว่า ภิกษุ เธอจงไปเรียกภิกษุภัททิยะ มาตามคำของเราว่า ภัททิยะผู้มีอายุพระศาสดาตรัสสั่งให้หาท่าน ภิกษุนั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เข้าไปหาท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธา ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธาว่า ท่านภัททิยะพระศาสดารับสั่งให้หาท่าน ท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธา รับคำภิกษุนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามท่านพระภัททิยะ พระโอรสของพระราชเทวีกาลิโคธาว่า ภัททิยะ ได้ยินว่าเธออยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ จริงหรือ ท่านพระภัททิยะทูลรับว่า จริงพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภัททิยะ เธอเห็นประโยชน์อะไรเล่า อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดีจึงเปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ท่านพระภัททิยะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์เป็นคฤหัสถ์ในกาลก่อน เสวยสุขอยู่ในราชสมบัติ มีพวกราชบุรุษจัดแจงการรักษาอย่างดี ทั้งภายในพระราชวัง ทั้งภายนอกพระราชวัง ทั้งภายในพระนคร ทั้งภายนอกพระนคร ทั้งภายในชนบท ทั้งภายนอกชนบท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นั้นแล มีพวกราชบุรุษจัดแจงรักษาแล้วอย่างนี้ ยังเป็นผู้กลัว หวาดเสียว ระแวง สะดุ้งอยู่ แต่บัดนี้ข้าพระองค์ผู้เดียวอยู่ป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี ไม่กลัว ไม่หวาดเสียว ไม่ระแวง ไม่สะดุ้ง มีความขวนขวายน้อย มีขนไม่ลุกพอง เป็นอยู่ด้วยของที่ผู้อื่นให้ มีใจดุจเนื้ออยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นประโยชน์นี้แล อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี จึงได้เปล่งอุทานเนืองๆว่า สุขหนอ สุขหนอ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ความกำเริบคือความโกรธ ย่อมไม่มีภายในจิตของพระอริยบุคคล ผู้ก้าวล่วงความเจริญและความเสื่อมมีประการอย่างนั้น เทวดาทั้งหลายย่อมไม่สามารถมองเห็นพระอริยบุคคลนั้น ผู้ปราศจากภัย มีความสุข ไม่มีโศก